น้องนะครับผม
ลุงกันสวัสดีเจ้า
นะครับผม
พ่อบ้านสวัสดี
คิดถึงพี่มด ครับผม
น้องมอมแมมยังบ่ฮู้เป็นได้พ่องเจ้า เพราะว่าไปฉีดยามาเนาะ แล้วก็ไปหาหมอเจ้า
ผ่านไปยายเล็กยายเล็กคุณ ทางคนป่า
ยายจ๋าเจ้า
บ้างพี่โมนะครับผม
แม่นแล้วเจ้าบ่าเต้าลำขนาด
เอสจะผ่านแล้วครับผมหัวลอกกักมาโอเค
อยากกินแตงโมปั่น โอ้ยลุงการจัดเจ้ายายเล็กสวัสดีเจ้ายายเล็กเจ้ายายจ๋าเจ้าป้าบ้านคนหล่อเนาะ จากลุงกันเนาะยายจ๋าจากป้าบ้านเนาะ พี่เดียวมาแป๊บเดียวก็ละ ยายเล็กคนบนดอยคนดอยกับยายเล็กครับนะคะ ลุงกันบางทีแม่นิวเมื่อคืนแม่นิวจะไปจอดให้ลุงกันทุกวันนะ แต่ว่าบางวันแม่นิวก็ไม่ได้ลงอ่ะ คนบนดอยสวัสดีจากยายจ๋ายายเล็กบอกยายจ๋า แม่นิวจะไปจอดซุ่มเงียบทุกวันนะ <coughs> แต่บางวันก็สะดวกทักบางวันก็แบบสะดวกทักเนาะเอสแตงโมเอสแตงโม พ่อบ้านสวัสดีจากยายเล็กจ้าน้องเอสทักทายพี่นิวนะยายเล็กก็อยากกินแตงโมมาเจ้า ทานข้าวหรือยังครับแม่นิวตอนนี้แม่นิวกินลูกชิ้นทอดแล้วก็ส้มตำเจ้าน้องเอสบอกคุณยายเล็กเจ้านะพ่อบ้านบอกคุณเอสเนาะอยู่ได้ตอนทักทายน้องเอสมาพ่อบ้านบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปซื้อบักสองฟาร์มมันก่อน ลุงกันไหว้เจ้านะคะจากน้องเอสเนาะ ขอบคุณนะคะ20 ล้านดวงตาเนาะ23 ล้านดวงตา ขอบพระคุณนะคะคุณปู่ดีครับนะคะ ประมาณไว้เนอะหาอย่างจิ๊บก่อน น้ำแดงมั้ง นี่จ้ายายเล็กนะคะน้องเอสก็ทักทายคุณปู่เนาะยายเล็กก็ทักทายคุณปู่มาประมาณคนหล่อจริงหรือว่าใช่แอปครับหน้าตาโอ้โห หน้าตาแบบพ่อบ้านนี่คือมันต้องใจแอปเจ้าหน้าเนี่ยอย่างนั้น หน้าหล่อๆแบบนั้นน่ะ น้องพรพี่นิวลงเดี๋ยว น้องพรเดี๋ยวพี่นิวจะเอาหนังสติ๊กดีดมือเธอเนอะย่าบอกแม่นิวแม่นิวนะคะคุณบุญดอยบอกขอบคุณแม่นิวครับที่มาจอดฮื้อนะคะจอดทุกคืนนะคะลุงกัน แต่ว่าแม่นิวจะบอกค่อยได้พิมพ์อ่ะ เพราะว่าเราก็รู้นะว่าบ้านไหนที่เปิ้ลเขาได้เวลาอะไรเงี้ยมันก็จะไปบ้านดิสายายอลิสเนาะ ตอนกลางวันนะ วันนี้ก็จอดทิ้งไว้ของบ้านยายอลิสเจ๊พรจอดไว้สองบ้าน น้องพรไม่ต้องหัวเราะนะย่าน้องเอสนะฮะน้องพรบอกพี่เอส ลุงกันบอกว่าน้องเอสนะเจ้าน้องเอสบอกว่ารีบงานก่อนเจ้าพี่นิวโอเคโอเค แม่บอกผมเคยใช้ครับของผมนี่คือหน้าตาแบบ original เลยครับผมรอประมาณนี้เลยครับปันนะ น้องปางสวัสดีฮะ เล็กน้องปางไหนน้องพรนะคะจากคุณย่านะคุณบุญดอยบอกน้องพรนะครับ เล็กหัวเราะเลยยายเล็กยายเล็กอย่าหัวเราะอย่างนี้ดิน้องเอสบอกว่าคนมาคนป่ามาละอ่ะฮะแม่นแล้วน้องพรบอกพ่อบ้านคนบนดอยแต่เท่าไหร่คุณย่าพ่อบ้านบอกพี่สเวกเนาะ น้องพรบอกคนบนดอยครับผม พ่อบ้านบอกพรานมาพรานมาน้องเอสบอกคนหลงป่ามาปันนะหลงป่ากันมากับไอ้พรพรน้องพรบอกคุณย่าครับคุณย่าครับคุณย่าบอกว่าถ้าพ่อบ้านรอนี่บ่มีไผขี้เลนเนอะสู่เขาป้าดย่าย่าแรงแรงแรง ย่า แรงไป ยายเล็กยายเล็กครับผมน้องพรจากคุณย่าเนาะ วิจารณ์หัวใจก้อนๆพี่ปี้
เดี๋ยวพ่อบ้านไปนั่งร้องไห้ที่หมุกปง
พี่ปี้เดี๋ยวนิ้วเขาบ้านบอกเหมือนย่าไงครับเหมือนย่า ได้บอกยายจ๋ายายจ๋าพี่ปี้บอกย่าบุเจ้าเดี๋ยวเล็กกับข้าวไทยคุณย่ามาเดี๋ยวว่า11นะแม่นิ้วนะคะขอบพระคุณเจ้า ย่าบอกป๊อปปี้ ป๊อปปี้บอกพ่อระนะคะ ป๊อปปี้วันนี้หยุดหรอย่าบอกย่ายาย น้องเอสทักทายน้องป๊อปเนาะ น้องพรว่าไงย่าเอาเรื่องจริงมาพูดต่อสาธารณะอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะย่านะเออเผาๆนะเห็นแก่หน้าพ่อบ้านบ้าง <laughs> ย่าหัวเราะ ยายว่าบอกยายเล็กยายเล็กยายเล็กบอกพี่ปี้พี่ปี้บอกยายเล็กจ้าพ่อบ้านบอกป๊อป ย่าบอกน้องพานพร หัวเราะกักๆเลยอ่ะ ยายวัดบอกย่าน้องพี่ปี้บอกพี่พร ใช่ไหมปี้ พิมพ์อะไรเนี่ย พิมพ์อะไรเนี่ยปี้ปี้อ่านไม่ออกนะ อยู่มาจากยายเล็กนะคุณบนดอยกับปี้ปี้ครับผม ยายจ๋า ยายจ๋า แม่บุญรันสวัสดีนะคะแม่นิวจำผิดจำถูกเรื่องยายจ๋ากับยายลิสอะแม่นิวว่าหน้าเหมือนกันไง แล้ว ยายเล็กก็ ยายวาดก็เลยมาเคลียร์ให้แม่นิวละผลสุดท้ายอ๋อ ว่าเปิ้ลเป็นพี่น้องกันแต่แม่นิวก็ดีใจนะที่ ได้ไปทั้งยายจ๋ายายอลิสเนาะขอบคุณนะคะที่มาแอลมันแม่นิวเนอะยายจ๋าเนอะ น้องพรบอกว่ายายวาดลงพันนะยายเลยวาดอีก ย่าบอกป๊อปป๊อปป๊อปยายวาดบอกพ่อบ้านน้องพรบอกปีปี้ป๊อปปีคุณบนดอยจากคุณย่าฮะหล่อสุดในสายตาย่าก็คือปู่นะคะ ไปหาอะไรมาจิบไปพ่อบ้าน ไปไหมยัง ไปมายัง ใช่มันก็ประมาณนั่นแหละใช่ไหม อย่างพี่นิวก็ต้องหล่อสุดก็ต้องเป็นเสน่ห์ใช่ไหมลองลงมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีพันน่าย่าหัวเราะอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวว่าบอกยายจ้า เลิฟเลิฟย่าหัวเราะกากาเลยน้องพรบอกยายจานะฮะคนบนดอยจากยายวาดยายเล็กของใจกับคุณย่าบอกยายวาดยายวาดนะคะ ยายเล็กคุณเจ้าคุณสวัสดีเจ้าคุณเจ้าคุณบอกสวัสดีคุณย่าเนอะนะคะ ยายจ๋ายายวาดสวัสดียายวาดทักทายปีปี้คุณย่าบอกเจ้าคุณคุณสุชาติขอบคุณนะคะสวัสดีนะเจ้า คุณเจ้าคุณบอกเลิฟ12นะครับสู้ๆโอ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณยายวาดนะเจ้าหัวใจกอดๆนะพี่ปี้บอกยายวาดครับยังไง ก็หล่อกว่าพานพอแล้ว <laughs> ใครว่าพ่อบ้านไม่หล่อนี่เถียงตุยนะพ่อบ้านหล่ออยู่แล้วไม่มีใครไม่ว่าพ่อบ้านไม่หล่อนะ ใครๆก็ชมว่าพ่อบ้านหล่อใช่ไหมเสน่ห์ยังชมเลยว่าพ่อบ้านหล่อหล่อที่ไปนั่งเฝ้าพ่อบ้านเลยนะเขาบอกว่าพ่อบ้านหล่อเนี่ยตอนเช้ามาไม่เป็นอันทำงานเลยอะเสน่ห์ จริง คุณสุชาสวัสดีทุกช่องค่ะเยวัฒน์บอกคุณเจ้าคุณค่ะคุณย่าหัวเราะก็กับคุณสุชาติบอกทักทายนะคะเยวัฒน์ก็คุณสุชาตินะคะคุณย่าทักทายคุณสุชาติเยวัฒน์หัวใจกอดๆจ้าคุณบนดอยบอกคุณเจ้าคุณสวัสดีนะคะยายจ๋าหัวใจกอดๆคุณบนดอยทักทายคุณสุชาติเนาะคุณย่าบอกว่าถ้าจะจริงหล่อกว่าพานเยอะนะพ่อเนื้อหอม นั่นแหละ <coughs> มีแต่สาวๆย่าก็เห็นอยู่อ่ะ บางคนยังหลงเป็นตุเป็นตะมันก็ธรรมดาเนาะคนหล่อไหม น้องพรบอกว่ายอมรับครับนะรีบยอมเลยนะน้องพรเนาะ ย่าไม่ต้องหัวเราะนะคุณกิตคนหล่อสวัสดีทุกบ้านนะคะสวัสดีคุณกิตตัวเนอะคุณย่าบอกคุณกิตย่าหัวเราะเลยลุงกันคิดอะไรกับผมไม่แน่ <laughs> ไม่แน่นะ ยายจ๋าหัวใจกอดคุณกิตบอกสวัสดีแม่นิวนะคะสวัสดีเจ้าบ้านบอกพี่กิตครับไปนอนครับนะคะแม่น้องคนสวยสวัสดีแม่นิวนะคะสวัสดีเจ้า คุณกิตบอกพ่อบ้านพ่อบ้านแม่น้องบอกพ่อบ้านนะคุณย่าบอกแม่น้องแม่น้องบอกคุณย่าน้องคุณสวัสดีแม่น้องไปเก็บเห็ดข้าวจากพ่อบ้านเนาะคุณกิตก็หัวใจบวกบวกแม่น้องก็สวัสดีทุกคนนะคะยายบ้านบอกคุณกิตเนาะขอบคุณคุณกิตนะคะแม่น้องบอกแอบแอบเด้อโอเคจ้ารู้กันยายเล็กบอกแม่น้องนะคะยายวัดบอกแม่น้องเนาะคุณกิตหัวใจบวกบวกแม่น้องก็ อาบน้ำน้องเรนะคะทักทายยายว่าทักทายคุณกิตมาเนาะคุณย่าทักทาย หัวใจกดกด แม่น้องก็หัวใจกดกดยายเล็กบอกคุณกิตนะพ่อบ้านบอกว่ากลัวลุง กลัวลุงแล้วชวนกิน <laughs> ชวนกินแค่หลอดไม่พอมาชมว่าผมหล่ออีกโอ้ผมกลัวลุงแล้วนะ แม่น้องสวัสดีจากลุงกันนะคะคนบนดอยแล้วแม่น้องก็ไปเก็บเห็ดมา อีกวันนะคะ แม่น้องบอกเย็นเล็กเย็นเล็กแม่น้องก็หัวใจกดได้เยอะไหมแม่น้องจากคุณย่านะคะ ถ้าพ่อบ้านไม่หล่อลุงก็ไม่มาจมหรอกครับกันนะ ต่างคนต่างเฝ้าใช่ไหม โอ้ยลุงกันพ่อบ้านไม่หล่อได้ไง สาวๆตึมอ่ะ เวลาเขาขึ้นน่ะน้องพรบอกแม่น้องอย่าหัวเราะเลยลุง ถ้าไม่หล่อลุงไม่ชมหรอกครับนะคะจากลุงกันนะ เออนั่นน่ะสิ พ่อบ้านนี้อันนี้รูปอะไรนะพ่อบ้านรูปยักษ์หรือว่ารูปอะไรอ่ะ ไอ้สติ๊กเกอร์ตัวนี้พี่นิวไม่กล้าพิมพ์เลยพี่นิวไม่รู้ความหมายมันอ่ะขอบคุณยายเล็กเจ้า ยายเล็ก ยายเล็กตำส้มตำนะ แล้ววันนี้แม่นิวอ่ะ ก็มาตำส้มตำ ลุงเมาก็เลย เห็นรอครับถ้าแบบเมานี่คือเห็นบัลลอไหมก่อน พ่อบ้านก็ส่งสติ๊กเกอร์มานะฮะสติ๊กเกอร์อะไรเนาะเนี่ย เมื่อกี้คุณกาบอกว่าเขาทำอะไรนะ เอาส้มตำออกมา ย่า
ไปเยอะ
ไออย่างวะมาที่คุณกาไปเนี่ยเขามาเล่นอะไรนะปิงโกเออใช่ ปิงโกปิงโก นี่ไงย่า คนน้อยคนน้อยนะฮะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะย่า คนน้อยแต่จริงใจดีกว่าคนมากแล้วเล่นเขาเรียกว่านั้นเล่นละคร เอาแบบนี้เอาแบบนี้โอเค เขาจะได้หิว เขานี่คือย่าใช่ไหม เนี่ยย่าเนี่ยมันใส่วุ้นเส้นด้วยนะ นี่นะคะทุกคน ใครจะกินบ้างน้องพรแก้มไหม คุณบุญน้อยหัวเราะกากเลยน้องพร ย่านี่แหละหิว <laughs> ย่าหิวเหรอ <laughs> พี่มาใส่กะปิด้วย ไม่ใส่สิ พี่ใส่กะปิที่ไหนล่ะพี่ใส่ปลาร้า ย่าเล็กเป็นเหตุนะเนี่ย ย่าไม่ต้องหัวเราะอะไรเล็กเป็นเหตุนะที่ทำให้มันอยู่กินส้มตำเนี่ย อันนี้คือตูนมะนาวย่า นี่ เห็นไหมเห็นไหมขึ้นแล้ว <laughs> พี่คำปอนไม่ต้องแอบนะ เห็นไหมขึ้นแล้วใช่ไหมจอดแป๊บโอ้ยหลายแป๊บแล้วพ่อบ้าน อย่าบอกคำปอนพี่คำปอนสวัสดี ดอยนะคะ เดี๋ยวไปเอาตูนก่อน ย่ากินการ์ตูน มาเนอะทุกคนตำส้มตำส้ม ยายเล็กเป็นเหตุสังเกตได้ ขอบคุณยายเล็กค่ะยายเล็กหายไวๆนะ ยายเล็กกินอะไรเปรี้ยวๆเยอะๆนะคะยายเล็ก เพราะว่าการกินอะไรเปรี้ยวๆมันทำให้เราหายหวัด เหมือนแม่นิวอ่ะเป็นไม่ถึง2 อาทิตย์ก็ต้องหายอ่ะ
กินมะนาวเยอะๆครับยาเล็ก
นี่นะคะทุกคนกินกับไอ้เนี่ยค่ะ บอลเนี่ยค่ะตุนเนี่ยค่ะ เยอะมาก นี่นะคะเยอะมาก มาเด้อมาเด้อเยอะมากเยอะเล็ก ส้มตำจะส้มตำ ยายดูแลสุขภาพด้วยใส่พริกไหมนั่น ขาวขาวโอ้โหยายเล็ก ใส่พริกไหมใส่ค่ะแต่ว่าเสน่ห์เขาไม่กินเผ็ดอ่ะแต่มันก็เผ็ดลึกอยู่นะยายนะ
ไม่ไหวละเผ็ด
นี่ เผ็ดอยู่นะยายเล็กนะ เนี่ยค่ะพริก เผ็ดนะยายเล็กเนี่ย จริง หายไวๆค่ะน้องพรบอกพี่คำปอน มา ยายเล็กมาชิมไหมยายเล็ก อย่าว่าอย่าหัวเราะสิ วันนี้ข้าวยังไม่ลงท้องเลย มามามา ยายว่า กี่นาทีละ10วันนี้มา20พอนะ อร่อยค่ะอร่อย วุ้นเส้นนะคะตำวุ้นเส้น ชวนยายกับยายอยู่ใกล้ๆ <laughs> ย่าย่าย่า ย่าอาปากย่าอาปาก ย่าอาปาก ขอให้พานด้วยพานจะเข้าป่าจริงเหรอ ขอบคุณค่ะ จากยายเล็กเนาะ น้องพรไหวเหรอ เอาเนื้อแดดเดียวดีกว่าเข้าป่า กินแล้วถามว่าเผ็ดไหม ขาวจดโหลด เผ็ดจริง อร่อยค่ะอร่อย แซ่บเหมือนกันนะทุกคน มะนาวนี่คือเป็น3 ลูก หมดไหมจะเหลือเลย จะมากินกับพี่นิวใช่ไหม พี่ มาดิ นี่ ดูมะนาวก่อนดูมะนาวก่อน นี่ฮะวันนี้เกิดไฟดับนะฮะ
ดับถึงนี่นะ
ใช่
รถชนเสาไฟฟ้าหน้าช้างเผือกอ่ะ หน้า
COSM L นี่คือ
เสาไฟฟ้าล้มไม่รู้กี่ต้น
TH พี่บอกตาแซบตาแซบ สวัสดีค่ะ
ฮอตมีอ่ะ ฮอตมิกอ่ะ
สวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะ เบบีนี่ ไง
เสาไฟฟ้าหักกี่ต้นไม่รู้เนี่ย หน้าโรงพักช้างเผือกอ่ะ
อันนี้คือใครนะ คือใครนะแต่แซ่บแต่แซ่บแซ่บเวอร์ แซ่บมากอะ แซ่บมากแซ่บมากทุกคน กินกับไก่นะฮะ เราก็เลยไม่ต้องกินข้าวนะฮะเพราะว่านี่ไก่ฮะไก่ ขอตัวโอเคจ้า JJR ขึ้นแล้วเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ23 ล้าน28 ล้านดวงตานะทุกคน นี่นะคะกินคู่กับไก่ค่ะบ๊ายบายค่ะยายว่าจ๋าบ๊ายบาย น้องพรน้องพรไม่ต้องแบบ ยิ้มหวานขนาดนั้นก็ได้นะ น้องพรไม่ต้องยิ้มหวานขนาดนั้นนะ ถามจริงวันนี้เรื่องเก่าเรื่องใหม่ถ้าเรื่องใหม่จะไปย้อนอยู่ถ้าเรื่องเก่านี่คงไม่ได้ไป <laughs> เหมาะเหมาะเหมาะ เหมาะเหมาะเหมาะทุกคน อ้าปากหนึ่งเนี่ยอ้าปาก ตำวุ้นเส้นตำวุ้นเส้น
This is ตำพยาป๊อกป๊อก
นี่ is ใครจะกินมากมา is แซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เผ็ดเผ็ด <coughs> เผ็ดมากเลย เห็นว่าแม่นิว เห็นย่า เห็น เห็น ขึ้นๆ ลงๆ เนาะ เหมือนอารมณ์เจ้าบ้านไงย่า ขึ้นๆ ลงๆ เหมือนอารมณ์เจ้าบ้าน นี่ไง นี่ไง กินแล้วแบบซู่ซ่านะคะทุกคน กินมะนาวก่อนนะคะ คุณวิภาจ๋า สวัสดีเจ้า ขอบคุณคุณวิภาเนอะ แสบอกนะคะ ย่าบอกคุณวิภาเนาะ คุณวิภา ขอบพระคุณนะเจ้า กินส้มตำค่ะ คุณวิภา นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ 20 ล้านดวงตา มาเด้อพี่น้อง มากินส้มตำเด้อย่าโบราณจากคุณวิภาเนาะ พี่ๆ บอกคุณวิภาเจ้านะคะ มาเด้อพี่น้องทั้งหลาย ดีว่า <laughs> ปี้ปี้ ดีกว่าบ่โม้ ย่า ดีกว่าบ่โม้แม่นก่อ บ่โม้บ่ค่อยมีนะย่านะ เออ จ๋า พรุ่งนี้ว่างไหม ว่างค่ะ เหมือนเดิมอ่ะ โอเค ได้ ได้ โอเค ได้ค่ะ โอเค ได้ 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 เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เจ้า โอเค เจ้า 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 ขอบคุณเจ้า เจ้า ไปอีก พรุ่งนี้ไปอีก พรุ่งนี้ก็ไม่ว่างอีกละ กิ๊กโทรหาแหละ แม่น อยากกินอยู่ งดเผ็ดก่อน กิ๊กโทรหาแหละ แม่นแล้ว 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 คุณเหินฟ้าคนหล่อ สวัสดีเจ้า <coughs> ยายเล็ก ขอบคุณนะคะ ยายเล็กจ๋า กี่นาทีละ 20 นาทีแล้ว แม่นิวจะลงแล้วค่ะทุกคน ครบ 20 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปแว้นบ้านเพื่อนๆ ละ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะเจ้า ที่มานั่งเมานั่งมอยเนาะ คุณย่าบอกคุณเหินฟ้าเนาะ ยายเล็กหัวใจกอดๆ มานะเจ้า แม่นิวขึ้นประมาณนี้แหละค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะไม่ว่างตอนกลางวันเนาะ แต่ตอนบ่ายก็คือจะได้มาบ้านยายเล็กอยู่ ตอนเช้านี่ก็บ้านยายเล็กก็คงไม่ได้ไป แต่ว่าจะมาจอดให้ตอนเย็นเนาะ เอสเอส หวัดดี เหินฟ้าบอกสวัสดีคุณนิวนะคะ สวัสดีเจ้าไอ้เหินฟ้าคนหล่อ ขอบคุณนะคะ ที่มาแวะเที่ยวบ้านแม่นิวนะ เดี๋ยวไว้วันหน้ามาใหม่นะเจ้า พรุ่งนี้มาใหม่เนอะ เอสบอกสวัสดีคุณเหินฟ้า คุณเหินฟ้าบอกคุณย่า โอเคไหมคะทุกคน นิวลงแล้วนะ ไม่เอา 30 แล้ว วันนี้เอา 20 พอเนาะ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่เนาะ พี่เหินคุณย่าจากไอเหินฟ้าเนาะโอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเอสบอกน้ำลายไหลลงก่อนลงก่อนค่ะเดี๋ยวเอสหิวสาวเอสคนงามบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ น้องพรบอกเหินฟ้าเดี๋ยวนิวจะไปบ้านน้องพรแป๊บนึง น้องพรนานไหมเนี่ย จะให้ดูจบไหมหรือว่าไม่ต้องดูจบก็ได้ดูสัก5 วิแล้วออกเลยใช่ไหมจะไปเมนแล้วออกนะน้องพรเนาะ5 วิอ่ะโอเคไหมเอ๊ะไม่ต้องหัวเราะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายยายจ๋าขอบพระคุณค่ะยายเล็กยายจ๋าคุณย่านะคะน้องพันพรพ่อบ้านของเราคุณเหินฟ้านะเดทนะคะทุกคนนะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ love love นะคะคุณกา24ฮัลโหลฮัลโหลไม่ฮัลโหลแล้วสิเขาจะลงแล้วเนี่ย มีแต่พระกับไอ้จุกมีแต่พระกับไอ้จุก <laughs> คุณกาไปไปไปที่เดิมที่เดิม ไปไปไป ที่เดิมเร็วกราบสวัสดีทุกท่านงามๆนะคะคุณกาบอกปากกามา เดี๋ยวจะได้หนังสติ๊กยิงละเพราะบ้านนี้นะปากกาปากกานะคุณกาจัดการนี่พี่คำปอนขอบคุณเจ้าบ๊ายบายละลงละลงละบ๊ายบายเจ้าทุกคนบ๊ายบายเจ้า